สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้น้องริมาก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ Teak-a-boo ค่ะ ว่าสบายดีไหมคะเพื่อนๆไม่ได้เจอกันนานเลย คือว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่น้องริมาได้ออกบ้านหลังโควิดรอบที่สามนะคะ ข้างในจะมีอะไรให้เล่นกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ว้าว หูดอกไม้สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวน้องริมาก็จะไปวัดอุ้มน้ำพุมก่อนนะคะ ขนมหายไปไหนอะ เราต้องล้างมือก่อนเล่นทุกครั้งนะคะเพื่อนๆ
พี่มาพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
แล้วหนูอยากเล่นโซนไหนก่อน
หนูอยากเล่นโซนนี้ค่ะ
โซนนี้คือโซนอะไรคะ โซนปล่อยพลังใช่ปะ
ใช่ค่ะ
โซนนี้โซน outdoor นะคะ ก็จะมีของเล่นเยอะแยะเลย
เอลซ่าปล่อยพลังน้ำแข็ง
แต่เราเล่น outdoor ก่อนเนาะ
ป่านี้
แล้วเดี๋ยวเราค่อยมา
ไปหมดเลย
โซน indoor ข้างในกัน ไปเลยลูก
ต้องใช้รองเท้าห้องเนี้ย เพื่อนๆ คะ ตอนนี้น้องริมาก็กำลังจะขึ้นไปที่ไปเล่นที่ zipline นะคะ เพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้น้องริมาด้วยนะคะ
ไป อ้าว มาหันหน้ามาลูก
รู้แล้ว
หนึ่งสอง อ้าว
อ่าเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปนะ เดี๋ยวรอกล้องแม่แป๊บนึงนะ ระวังฟึบ
ยังไงครับ สนุกไหมครับ
สนุกมากเท่นะคะจะเอาอีกหลายหลายครั้ง
เดี๋ยวเปลี่ยนให้น้อง
หมุนหมุนกระดกกระดก หมุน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 
เจ็บ เจ็บ เจ็บ
เย้
เตะบอลใครใช้มือกัน
ดำขยำปูนา จับปูมาคว้าปูทะเลสนุกจริงเออชะโอละเฮ ชะโอละเฮนอนเปลหลับไป
สนุกจังเลยฉันเลยนอนเปลสิลูก
พ่อค่ะแกว่งไปให้หนูเลยค่ะ
ไฟไฟเป
แกว่งเปล โอ้โห
จะล่วงไหมนะ ตัวเกร็งเลย
นี่นะคะเพื่อนๆน้องริมาก็เล่นโซน outdoor เหนื่อยแล้วนะคะ ต่อไปน้องริมาก็จะไปเล่นโซน indoor ค่ะ นี่ค่ะโซน indoor ไปเล่นกันเลยค่ะ
อยากเล่นไหนก่อนคะลุยเลยนะคะ
อยากเล่นอันนี้ก่อนค่ะ
โอเคค่ะจัดไปเลย
นี่นะคะทุกคนหนูก็เล่นทำขนมค่ะนี่ถุงมือจิ๋วด้วยค่ะหนูเล่นทำโดนัทนะคะ
ไม่ใช่คุกกี้เหรอคะเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ
อืม
อืมอืม นี่นะคะทุกคนนี่น้องริมาก็กำลังจะมาทำคัพเค้ก ดี ไอ วาย ค่ะ มาดูอุปกรณ์กันค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีเนื้อคัพเค้กที่อบไว้แล้วนะคะ นี่ก็คือวิปครีมนะคะ แล้วก็มีท็อปปิ้งต่างๆค่ะ
เซตนี้สองร้อยบาทนะคะ
ค่ะสองร้อยบาทไม่แพงนะคะ
ค่ะถ้าใครสนใจก็ต้องจองเข้ามาก่อนนะคะ
ค่ะ นี่นะคะทุกคนหนูก็ทำเสร็จแล้วนะคะคัพเค้กอันแรกเดี๋ยวโชว์ให้ดูค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวน้องริมาก็จะทำอีกสี่อันเลยค่ะ อืม นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะเค้กอันที่สองของหนู <laughs> อันที่สาม เหมือนเชอร์รี่เหมือนเชอร์รี่เหมือนเชอร์รี่
ช็อกโกแลตทองตักตรงซ้ายมือซะหน่อย ซ้ายมือของหนูเลย
อืม
เออ
ให้เห็นโพนี่ด้วยอ่า
โอเค
อันที่สามของหนูค่ะอันนี้เหมือนเชอรี่ไหมคะ อืม อันที่สี่นี่อันนี้อันนี้อันนี้อืม เดี๋ยวน้องริมาจะกินอันหนึ่งนะคะที่นี่ กินอันที่นี่
กินอันที่ปักช้อนไว้แล้ว
นี่ค่ะเสร็จแล้
เสร็จทั้งหมดกี่อันแล้วค่ะ
ว หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าอันค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวหนูก็จะทาเลยค่ะ นี่ โอ้โห
อืม เน้นเน้น ก็ขอชิมอันหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ชิมฝีมือลูกสาวสิ
เชฟ เชฟน้อย
อืม อร่อย นะครับ
ฝากตู้เย็นไว้ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวน้องนี่มาไปเล่นต่อใช่ไหมคะ
ค่ะ
สอง
อันนี้ของพี่ ซ้ายเปิดไฟเลี้ยวซ้าย เปิดไฟเลี้ยวขวา เพื่อนๆคะที่นี่สนุกมากเลยค่ะ ถ้าใครอยากมานะคะ ก็ต้องจองล่วงหน้านะคะ เดี๋ยวน้องริมาก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้น้องริมาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
แย่งเด็กเล่นเหรอพ่ออะ
ตอนเด็กชอบเล่นมาก
สนุกสุด
สนุกสุด
ตอนนี้ใกล้จะหักแล้วนะคะ ชิงช้านะ <laughs> สนุกกับลูกกับพ่อนี่แหละ